เฮ้ยมัน เอ้ย
ปาดโถ
อันซ่อนอันซ่อนดินซ่อนหญ้าเด้บัดนี้เด้ เอ้เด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 ้ว่ามีหมองที่ใส่ เด้ เอ้ยอันซ่อนอันซ่อนบ่มีหมองใส่เออบ่มีแนวใส่มามือเปล่า เฮ็ดจังไหนล่ะพี่น้องอุ้ยตายเฮีย พี่ไปกินเหล่านั้นให้หมด <laughs> ฮีเรื่องนะสอนเด้ นะน้อง
เออ
โอเค ได้เยอะแล้วได้ผลแล้ว
ใส่เบิ่งด้วย คักเยอะ คักคัก แล้วก็อันนี้
ยุงกัดก่อย
จู
ปล่อยแม่ก่อยเอ้ย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อ่อนซ้อนเห็ดเด้
เอาไหม
เจ็บเจ็บเจ็บพี่น้องเอ้ยเจ็บ
เก็บเก็บอันนี้
เฮ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ
อันนี้เดี๋ยวมุอันนึง
อืม มึงเนี่ย เอ้ยสมงามเถอะว่าตุหลูคือผู้เก็บเถอะเนาะ
<laughs> ผู้พ่อผู้พ่อ
เว้ย ผู้พ่อว่าตุหลูปานใดวะ
<laughs> อ่ามุอันนี้อืม
นี่เนี่ย เฮ้ย ผมมากคำ เอามันสิไปใส่ท่าปะติ สิไปเก็บเห็ดนี่เขาลงเฟซนี่ปะติ พอดีหาหมูพอดีน้องไป
โอ้
หาหมูอยู่พอดีเด่น
โอ้ ควักไผบ่ควักควัก นั่งนองนี่
พวกพวกเงาผู้ปะเคยมาฆ่ากันมาเนาะ แม่นบ่อันคุณ มึงเนาะ
บ่ นี่อันนี้ กระปกไว้คือเก่าเดี๋ยวให้เสื้อเฮ็ด
เดี๋ยวมันก็เกิดเพื่อเพิ่นก็เกิดคือเก่า
เออ จ้า
ซ่อนเด้เก็บ เก็บได้ เก็บได้ เฮ้ยอันซ่อนเด้อันซ่อน ซ่อน เฮ้ยอันซ่อนเห็ดเด้ ผมก็เต็มแล้ว
ม่วนเด้ ม่วนคักได้สองคนนี่
เฮ้ยอีดวงไม่เห็น เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปสิท้ายลงโอ้ตายตายตายหมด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 ขั้น
เออมดงามอันมดอันนั้นเด้มดขั้นเด้อ
หมดขั้นดำดำไหมสีมันจอนกองเขาน้ำไห้น้ำหยังห้อง
เออกัดเจ็บพร้อม
อีเป็นยังนี่กองนี่
<laughs> อังหล่นอังหล่นหนึ่ง
เฮ้ยเบิ่งถุง่
นี
ไป
เอาโซ่โซ่ถุงเด้อ แบบบ่ตั้งใจ